ให้ว่องพี่ให้ว่องเร็วไป ปล่อยหำเทียมออกมาจากท้องฟ้าได้เลย หนึ่งหำสองหำ อ่ะโดนไปสองหำ แล้วก็อีก หนึ่งหำเป็นสามหำเออเออเออ ขาขาด โอ้ยเฉียวมึงเฉียวหัวกูโอ้ยกูไม่หลบจัดบอมชุดใหญ่เลยพี่ ยอดยอดยอดโอ้ย โอ้ยโอ้โห ตายแล้วจะตายแล้วกู เอายารักษาก่อน เจ็ดเคทำไมมันยิงยากงี้วะ เฮ้อเดี๋ยวมึงเจอมัจจุราชร้อยนัดแบบล้างชั่วโคตร ล้างชั่วโคตรแม่ง อ๋อพี่มันวิ่งจนหำเหี่ยวกันเลยพี่จัดอีกจัดอีกพี่ เฮ้ยอย่าว่าแต่มันเลยพี่ยิงมันยังสั่นสะเทือนถึงขั้วหัวหำพี่เลยทีเดียว เฮ้ยน้องตามมาได้แล้ว แน่ยังจะมาทำพระเอกมันยิงแล้วชิบหายเลยทีเดียวนะนั่นน่ะยืนทำพระเอก ต้องช่วยเลยเห็นไหมไป สุดยอดมากพี่กระสุนมันเฉียวหำผมไปเลยขอบคุณมากพี่ อ่าเจอร้อยนัดกูนี่วิ่งหนีหายไปหมดเลยนะ หงายเงือบ ทีมของคุณได้รับชัยชนะเออเออเออ ใจเย็นเพื่อนแต่ยิงทำหอกอะไรเราเอ้ยมันจบแล้ว